สวัสดีครับ Dialux อี พี ที่สาม นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ interface นะครับ หรือตัวหน้าตาของตัวโปรแกรมนะครับ ว่าตัวโปรแกรมนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง โดยภาพรวมนะครับ รวมถึงการ setup ในเบื้องต้นนะครับ ว่าตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถ setup อะไรตรงไหนยังไงได้บ้างนะครับ ก็เริ่มจากการเข้าโปรแกรมเลยนะครับ Dialux evo นะครับ เวอร์ชันล่าสุดจะเป็นเวอร์ชัน สิบจุดหนึ่ง นะครับ นี่คือเวอร์ชันล่าสุดเลยที่ตัวผู้ผลิตโปรแกรมนะครับ ให้ดาวน์โหลดนะครับ ตัวโปรแกรมจะเป็นตัว free license นะครับ ตัว free license อันนี้ผมว่าเพิ่งติดตั้งไปใหม่นะครับ อันนี้ก็เราก็สามารถที่จะข้ามผ่านไปได้นะครับ ตัวนี้คือหน้าตาของ interface ของ Dialux evo สิบจุดหนึ่ง นะครับ สิบจุดหนึ่ง ในวงเล็บ หกสิบสี่ บิตนะครับ อันนี้เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเราก็จะเจอหน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างแรกเลย เขาเรียกว่าหน้าต่างของ Start นะครับ อยู่ตรงนี้นะหน้าต่าง Start อีกตัวก็จะเป็นหน้าต่างของ Brand Brand ก็คือมันก็จะไปลิงก์กับผู้ผลิตโคมไฟต่างๆนะแบรนด์นี้จะมี สอง จุดก็คือตรงนี้นะครับ ตรง Other Topic นะเวอร์ชันของ Dialux evo สิบจุดหนึ่ง ตัวนี้เป็น Free License นะครับ แต่จริงๆแล้วเท่าเท่าที่ผมเข้าไปดูในส่วนของเว็บไซต์ของ Dialux เนี่ยเขาก็จะมีเวอร์ชันที่เป็น Pro License ด้วยนะครับ ความแตกต่างก็จะอยู่ที่เรื่องของการทำ report นะฮะทำ report แต่ไม่แน่ใจในเรื่องของ Material หรืออะไรพวกนี้จะได้จะได้มากกว่าเดิมไหม แต่ที่เห็นชัดๆก็คือเรื่องของ report นะตัว Free License นะ report ของเขาที่สามารถที่จะเอานำเสนอออกมาได้ก็จะเป็นในลักษณะของ พี ดี เอฟ นะครับ แต่ส่วนถ้าเป็น Pro License จะได้ทั้ง Excel ได้ทั้ง Word ได้ทั้ง PowerPoint แล้วก็มีพวก template พิเศษพิเศษเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ แต่ก็ต้องมีการชำระค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูในรายละเอียดของเว็บไซต์ของ Dialux evo ได้นะข้างบนก็จะเป็น menu bar มีอยู่แค่ ห้าเมนูนะครับ มีไฟล์นะไฟล์ก็จะมี new project นะครับ มี open นะครับ ตรงนี้ close ยังไม่ทำนะก็มี save save as มี import นะ import ก็คือพวกแปลน แล้วก็พวกไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างนะครับ มีเรื่องของ setting อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลอง set up ในส่วนของ general setting กับ standard แล้วก็มี exit นะก็คือปิดโปรแกรม ซึ่งเราสามารถปิดตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะมาปิดตรงมุมกากบาทของโปรแกรมก็ได้นะครับ ตัวนี้คือเมนูแรกนะครับ ถัดมาก็จะเป็น edit นะ edit ก็จะมี undo redo cut copy paste delete นะ clear section นะก็จะมีตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ยังไม่ตอบสนองนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างโปรเจกต์นะครับ มี insert นะ insert luminaire ก็คือเรื่องของโคมไฟนะครับ แล้วก็ object ก็คือวัตถุนะครับ แล้วก็มีพวก view นะ view ตัวนี้ก็ยังไม่ active แล้วก็มีเครื่องหมายนี่อะไรเอ่ยเนาะก็จะเป็นพวก home page นะ knowledge base นะในเว็บของ Dialux เองก็จะมีการสอนนะมันคล้ายๆเหมือน Academy นะฝึกอบรมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรับใบใบ cert นะใบ cert แต่ต้องต้องชำระเงินเยอะพอสมควรนะครับเท่าที่ผมเข้าไปดูนะแล้วก็มีช่องทางการติดต่อพวก YouTube นะ Facebook Twitter นะครับ Youku นะครับ แล้วก็มีพวก Third Party License นะครับ Search Update ต่างๆ แล้วก็มีเขาเรียกว่า About ใช่ไหมฮะ เกี่ยวกับโปรแกรมว่าตอนนี้เป็นเวอร์ชันอะไร ก็คือ สิบจุดหนึ่ง ก็จะเหมือนกับข้างบนนะครับ ด้านบนนี่คือเมนู ด้านล่างซ้ายมือบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของ Create New Project นะ Create New Project ซึ่งสามารถที่จะสร้าง New Project ได้หลายรูปแบบนะ ตัวแรกก็จะเป็นนอกอาคาร outdoor and building land planning ก็คือบริเวณรอบๆตัวอาคารนะตัวอาคารก็จะถูกวางอยู่ แล้วก็เราก็สามารถเพิ่มถนน เพิ่มต้นไม้หรือเพิ่มสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆ อยู่บริเวณ outdoor นะครับ อันนี้ก็เป็น import plan นะครับ or ไอ เอฟ ซี นะซึ่งถ้าเกิดเรามีแปลนอยู่ อย่างกรณีของเราที่เราอาจจะมีพวก AutoCAD ไฟล์ที่เป็นแปลนเราก็สามารถใช้เมนูตรงนี้ในการ import แปลนเข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวที่ สาม ก็จะเป็น room planning ก็คือเป็นการสร้างห้องขึ้นมานะในส่วน basic ตัวนี้เราก็จะลองใช้ตัวนี้ในเบื้องต้นนะครับในการสร้างห้องขึ้นมาหนึ่งห้องนะครับ Street Lighting ก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบไฟถนนนะครับ ซึ่งอาจจะต้องรอ อี พี หลังๆถัดๆไปนะครับ แล้วก็จะมีเรื่อง Simply Indoor Planning นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นแบบง่ายๆ ในส่วนของการสร้างห้องนะในในลักษณะของ Indoor นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ history แล้วกันนะ history ก็คือประวัติของการเปิดโปรแกรมเก่าๆ แล้วเวลาเราเปิดงานล่าสุดมันก็จะเด้งอยู่ตรงนี้นะซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งลงโปรแกรมไปนะครับ ก็เลยยังไม่มีตัว Project History เกิดขึ้นนะครับ เราก็สามารถโหลดโปรเจกต์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ขวามือก็จะเป็นเรื่องของ Topic นะซึ่งก็จะมีแบรนด์มี Academy ก็คือเหมือนฝึกการสอนนะแล้วก็มีตัว Help นะก็คือสามารถถามตอบกับเขาได้นะฮะ Knowledge Base นะก็เป็นเรื่องของใบความรู้ต่างๆ แล้วก็มีช่องทางของ YouTube แล้วก็ Youku อันนี้ผม ไม่ได้เข้านะฮะส่วนใหญ่ก็จะเข้า YouTube ดู ขวามือก็จะเป็นพวกข่าวสารต่างๆนะครับรวมไปถึงเรื่องเวลาอาจจะมีแบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้น เขาก็จะอัปเดตตรงนี้นะว่าตรงนี้มี ข้อมูลของยี่ห้อนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะ New Grow Member เนี่ยก็จะมีเหมือนกับข่าวสารนะฮะเราก็สามารถเลื่อนดูได้ นะอันนี้ก็สามารถสไลด์ดูได้ นะข้างบนก็จะมีปุ่มในเรื่องของการไปลิงก์ในส่วนของ ข้อมูลโคมไฟ นะตรงนี้ก็มีล็อกอินด้วยนะครับ เราสามารถที่จะลงทะเบียน กับทาง Dialux เอาไว้ก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็เคยลงทะเบียนไว้แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย ค่อยโชว์ในส่วนของการล็อกอินอีกทีนึงนะครับ เรามาดูในส่วนของการ setting ก่อนนะครับ นิดหนึ่งเนาะเพราะว่าวันนี้จะเป็นเรื่องของ interface ก่อน อี พี นี้นะครับดังนั้นเรามาที่ไฟล์ แล้วก็มาตรง setting นะ setting จะมี สอง แบบ มี general setting กับ standard นะลองไปดูในส่วนของ general setting นะฮะว่าเขาจะ setting อะไรได้บ้าง นี่นะครับ ก็จะมีเรื่องของการตั้ง automatic save นี่นะทุกๆ ห้า นาทีนะซึ่งตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ นะอันนี้ undo ห้าสิบ ครั้ง นะสามารถย้อนกลับได้นะครับแล้วมีเรื่องของการ reset เรื่องของภาษานะอันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่เนาะภาษาไทยไม่น่าจะมีนะครับ ไม่น่าจะมี ไม่มีอยู่ละนะครับ แล้วก็เรื่อง print out ตัวนี้ก็ support ภาษาเดียวกัน ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ reference ภาษาอังกฤษเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัว unit นะของเราก็จะใช้เป็น metric นะถ้าเป็นตัว Imperial นี้ตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวกหน่วยนิ้วต่างๆ อันนี้ก็ใช้เป็น European System นะครับ อันนี้เป็นทศนิยมนะตัวอาจจะมีเรื่องของการ dimension ของ line นะทศนิยมกี่ตำแหน่งอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของโปรเจกต์นะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ เราย้ายได้ ตรงนี้มันจะไปลิงก์กับตัวของคอมพิวเตอร์ นะซึ่งถ้าเกิดเราบอกว่าให้โปรเจกต์ของ Dialux ต้องไป อยู่โฟลเดอร์ที่เราต้องการ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ สำหรับตรงนี้ก็เป็น more location นะครับ ก็คือเป็น ที่เก็บลิงก์ของพวกเฟอร์นิเจอร์ พวกของวัสดุ แล้วก็ในส่วนของ Layout นะครับ ซึ่งเราสามารถถ้าเกิดเรามีเฟอร์นิเจอร์ เรามี ไฟล์ของ Material นะฮะหรือ Layout ต่างๆ เราก็สามารถนำไป ใส่ตรง ตำแหน่งของโฟลเดอร์ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ calculation setting นะครับ อาจจะตั้ง auto ไว้นะฮะหรือโชว์ค่าต่างๆได้นะครับแต่อันนี้ก็ยังไม่ได้ปรับตั้งอะไรได้นะ ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ตั้งอะไร ส่วนใหญ่ที่ผมมักจะไปตั้งก็คือเรื่องของการ save นะครับอาจจะ ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ลองเช็คเรื่องของ unit นะครับแล้วสำหรับ setting ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้ไปตั้งอะไรมันมากมายนะครับ ก็สามารถปิดตรงนี้ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือเรื่องของการ setting ในส่วนของ Standard นี่นะครับ Standard ก็คือเรื่องของตัวอ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องของค่าความส่องสว่างนะครับ ซึ่งเราอ้างอิงมาตรฐานของตามนี้นะครับ อี เอ็น หนึ่งสองหก สี่หก สี่ นะครับ แล้วก็มี ดี ไอ เอ็น นะครับ มี ซี ไอ อี นะครับ ก็คือพวกค่าของความส่องสว่างที่เป็นตัว Standard ตอนนี้เราใช้ preset ที่เป็นของ European นะ Europa นะทุกที แล้วก็ยังมี ยู เอส เอ นะสามารถเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ พอกดเปลี่ยนปุ๊บตัวข้อมูลของอแต่ละพื้นที่นะก็จะเปลี่ยนไป อันนี้เป็นของอเมริกันนะครับ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นนะข้างล่างก็จะเปลี่ยนใช่ไหมครับก็จะแบ่งตามลักษณะที่แตกต่างในตัวของตัว preset ซึ่งพวกนี้เราไปแก้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไปลิงก์ Data มาจากมาตรฐานกลางนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพวกแบบว่าเราจะดีไซน์ภายใต้เงื่อนไขของ preset ของประเทศอะไร อันนี้ก็เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งโดยปกติที่เรามักจะใช้กันก็จะเป็นของยูโรปานะครับ ก็คือเป็นโซนยุโรปเป็น reference ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ ทางด้านขวามือสุด อันนี้เป็น ยู เอส เอ ลองเปลี่ยนได้นะครับ นี่ก็จะเป็น ไอ อี เอส เอ็น เอ นะครับ Lighting Handbook ก็จะมีการอ้างอิงที่มาอยู่ว่ามันมาจากอะไรนะอันนี้ก็คือลักษณะของ Area อันนี้เป็น Convention Lab General นะครับนะครับ ก็จะมีค่า Lux อยู่นะครับสามร้อย Lux นี่แล้วก็มีค่าของแสงค่าต่างๆ อันนี้ต้องต้องเรียนรู้ในส่วนของวิชาวิศวกรรมส่องสว่างประกอบกันไปด้วยนะครับ จริงๆก็เราก็จะดูในส่วนของค่า Lux นี่แหละนะก็คือค่าความส่องสว่างมาตรฐานเนี่ยมี เจ็ดร้อยห้าสิบ ลักซ์นะครับอันนั้นเราเปลี่ยนตัวตัวพื้นที่ไปค่าของความส่องสว่างก็จะเปลี่ยนนะซึ่งก็จะไปเกี่ยวข้องกับการออกแบบดีไซน์แล้วนั่นเองว่าเฮ้ยผมต้องการค่าความสว่างกี่ลักซ์เป็นอย่างน้อยใช่ไหมครับให้มันผ่าน standard นะกรณีห้องที่เราอาจจะซีเรียสเรื่องของค่าความส่องสว่างที่มันต้องผ่านมาตรฐานนะพวกห้องเรียนสำนักงานนะที่ต้องการค่าแสงหรือโรงงานใน process ที่เป็น Product Line อะไรพวกนี้นะครับแต่แล้วถ้าเป็นเรื่องของงานแสงที่เป็นตกแต่งภายในต้องการเรื่องของความสวยงาม อันนี้เราอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องของค่าลักซ์สักเท่าไหร่นะครับ ลองดูของยูโรป้าดูนะครับนี่ก็จะแบ่งเป็นอาคารเลยถ้าเป็นยูโรป้านะครับ สนามบินนะ building site นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องเรียนต่างๆอยู่ข้างล่างนี่ห้องเรียนที่อ่าเกี่ยวกับศิลปะใช่ไหมครับ art room นั่นก็ ห้าร้อย ลักซ์นะครับ หรือถ้าเป็นห้องเรียนทั่วไปก็ ห้าร้อย นะครับนะครับแล้วเวลาเราเราเลือกนะค่าพวกนี้ก็จะกลายเป็นค่าแสงความส่องสว่าง standard ที่ถูกนำไปใช้ร่วมกับการออกแบบนะครับ เพราะนั้นเราเวลาเราสร้างห้องขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถมาเลือก list นะห้องตามที่เราจะออกแบบนะมันก็จะล้อไปกับตัวมาตรฐานตรงนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่สามารถเข้าไปตั้งได้ก็คือเรื่องของนี่ครับตรงนี้เขาเรียกว่าค่าของ maintenance factor นะตัวนี้เขา default ไว้ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ เราสามารถมาเลือกได้นะส่วนใหญ่ก็จะ fix เอาไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีอะไร ตัวนี้เป็นพวก height ratio นะครับ เป็น space ก็คือเป็นการเซตระยะห่างของโคมไฟนั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าการ setting standard นะที่ที่จะเลือกได้ก็คือเรื่องของ standard ที่เราอ้างอิงนะสามสามองค์กรแล้วกันเนาะ มียูโรป้า ยู เอส เอ แล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็เรื่องของการดูค่าแสงต่างๆ ข้อมูลนะครับประกอบ แล้วก็อย่ามาตั้งเรื่องของ maintenance value นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ create ก็คือสร้าง copy ขึ้นมา นี่เห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนกับการสร้างขึ้นมา นี่จะกลายเป็น Europa copy ละนะซึ่งซึ่งตอนนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเข้าไปแก้ไขตรงนี้ได้ไหมนะครับ ก็แก้ไม่แก้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เป็น only show ใช่ไหมครับ ก็เข้าไปแก้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้เป็นตัวของ create copy อาจจะเป็นตัว copy ตัวนี้ออกมาแน่น่าจะอย่างนั้นนะครับปึ๊บนี่เห็นไหมครับ ก็จะมี สอง ตัว อ่า นี่ไงฮะ ถ้าเรา copy ออกมา มันจะเป็นตัวเขียว เห็นไหมครับ พอเป็นตัวเขียวเสร็จ เราก็สามารถที่จะมาแก้ตรงนี้ได้นะอาจจะเปลี่ยนเป็น สองร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ย ก็เหมือนกับ set up เป็นของตัวเรานะโดยมีฐานข้อมูลมาจากมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานกลาง แต่เรามาปรับอ่าอันนี้อาจจะเป็นกรณีที่เราเอามาเป็นตัว reference อ้างอิงในมาตรฐานความส่องสว่างในบ้านเราก็สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ ตามค่า standard ของบ้านเราอ่าอันนี้สามารถสร้าง create ขึ้นมาได้นะของบ้านเรามันก็จะมีค่าความส่องสว่างไม่ไม่ได้เยอะมากนะถ้าตามมาตรฐานที่ผมดูล่าสุด ก็คือมี สามร้อย ลัก ห้าร้อย ลัก เจ็ดร้อยห้าสิบ หรือพันอะไรประมาณนี้ มีอยู่ สามสี่ step นะครับ แต่แต่บางพื้นที่ก็อาจจะสามารถ set up ค่าที่เป็น ตัวเองขึ้นมา ค่าที่อยากต้องการเป็นค่าแบบ fix ไปเลย นะผมต้องการห้องนี้สามร้อยลักนะผมต้องการห้องนี้สามร้อยห้าสิบลักอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะ ไม่ได้อยู่ในในตัวของ preset นะเราก็สามารถที่จะ copy ออกมาแล้วก็ edit ได้ แต่ถ้าเราไม่ copy มันจะแก้ไขไม่ได้นะครับ อย่างตัวเนี้ย นี่จะแก้ไม่ได้เลย นะเพราะนั้นเราอยากจะแก้ไข นะโดยอ้างอิงตัวเดิม แล้วก็ทำการ copy ตัวนี้ออกมานะ create copy นะครับ พอเรา create copy ได้มันก็จะเป็นสีเขียวๆใช่ไหม เขียวๆนี่ก็คือเหมือนกับปลดล็อกนะแดงๆนี่คือแก้ไม่ได้ พอไปเขียวๆปุ๊บแก้ได้หมดเลย นะค่าต่างๆนะครับ ปรับเปลี่ยนเรื่อง อาร์ เอ ก็ยังได้ใช่ไหมครับ Color Rendering Index นะก็คือค่าความถูกต้องของสี ซึ่งเราจะตั้งเอาไว้สูงกว่านี้ก็ได้ ตัวนี้ หกสิบ ก็คือค่อนข้างต่ำนะครับหรือตั้งค่าต่างๆนะครับค่าของการ maintenance ค่าของส่วนใหญ่เราก็จะไปเล่นของค่าของ Lux ใช่ไหมครับ หรือ Uniform Modify นะครับ ตัว E min หาร E M นะครับ ก็สามารถไปตั้งค่าได้ ซึ่งค่าพวกนี้ต้องต้องเรียนรู้ผ่านตัว วิชาของ วิศวกรรมแสงสว่าง นะครับ หรือแม้แต่เปลี่ยนชื่อก็ได้ นะครับ เราเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็ได้ เปลี่ยนชื่ออาคาร เปลี่ยนชื่อนะก็สามารถตั้งได้ อันนี้ก็คือตัวที่เราเขียน copy ออกมา แล้วก็ปิดไปได้ เห็นไหมครับอันนั้นจะเข้าไปใหม่ มันก็น่าจะอยู่ใช่ไหมครับ นี่นะครับ มันก็จะกลายเป็นเพิ่มไปหนึ่งอัน สามารถตั้งชื่อได้ไหม ยูโรป้า บาย อ่าเห็นไหมครับ ตั้งชื่อได้ น้อยมนตรีปึ๊บ เรียบร้อย ไปคลิกด้านนอก enter ลองปิดไปดูสิปึ๊บ ยังอยู่ไหม ปึ๊บน่าอยู่ เห็นไหมครับ เพราะนั้นเราสามารถที่จะทำสำเนาเนาะเขาเรียกว่าทำสำเนาออกมา แล้วก็แยก แล้วก็ ก็เขียน copy ออกมา แล้วก็สามารถมาแก้ได้ นะให้ไปกลายเป็น standard ที่อาจจะ reference ใน มาตรฐานของบ้านเรา นะ แล้วก็ปิดได้ อ่าอีกตัวหนึ่งที่ อยากจะให้ดูก็คือในส่วนของปุ่มตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่า brands นะ brand อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ select your brands นะครับคืออะไรนะครับ ก็คือการเข้าไปดู ผลิตภัณฑ์ที่ตัวโปรแกรม Dialux เนี่ย เขา ไปอ้างอิง จริงๆแล้วตัวแบรนด์เนี่ยมาอ้างอิง Dialux ด้วยซ้ำเพราะว่าเหมือนกับเป็นการโปรโมท สินค้าของตัวเองที่มีอยู่เนาะอันนี้คือจากจากทั่วโลกเลยนะฮะ แต่ก็มีบางแบรนด์ที่เราอาจจะคุ้นคุ้นคุ้นชื่อคุ้นตาอยู่นะครับ ลองกดที่แบรนด์ดู พอกดไปแบรนด์ปุ๊บเขาก็จะพาไปในส่วนของการ แสดงเรื่องของ ยี่ห้อ ของสินค้า นี่ตัวนี้คือตัวใหม่ใช่ไหมครับ นี่เพิ่งเข้ามา เราก็สามารถที่จะ add to my brand ก็ได้ ก็คือสมมติว่าผม จะ favorite นะเขาเรียกว่า จดจำเอาไว้ ผมก็สามารถกดตรงนี้ได้ มันก็จะเข้ามาอยู่ใน list ตรงนี้ นะครับ หรือ remove ออกก็ได้ นะก็คือชื่นชอบยี่ห้อนี้อะไรประมาณนี้ นะครับ รวมไปถึงการดาวน์โหลดนะอันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดแคตตาล็อกจากตรงนี้ได้ หรืออาจจะไปดูในส่วนของแคตตาล็อกที่เป็นออนไลน์ แล้วก็กดตรงนี้ได้ หรือเราจะ search จาก แอล ยู เอ็ม Search ก็คือตรงนี้ นะเราก็สามารถมากดตรงนี้ได้ แอล ยู เอ็ม Search เนี่ยก็จะเป็นตัวกลางๆ ถือว่าเป็นฐานข้อมูลกลางแล้วกัน นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยฮะสามารถที่จะเริ่มตั้งแต่ indoor outdoor แล้วก็ถ้าเรารู้ product แล้วก็ search ตรงนี้ก็ได้ นะแต่บางบางรุ่นอาจจะจำยี่ห้อได้หรือจำอ่า product name นะหรือ list name อะไรก็แล้วแต่ นะอันนี้เดี๋ยวขั้นตอนของการ สร้างห้อง เดี๋ยวเราก็จะใช้ตัว แอล ยู เอ็ม Search ตัวนี้ช่วยในการเลือกโคมนะครับ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นยี่ห้อต่างๆนะข้างบนนี้ก็คือ อสามารถเลื่อนได้นะฝั่งนี้เห็นไหมครับ สามารถ search ตรงนี้ได้ ถ้าเกิดเรารู้ยี่ห้อ สมมติว่าเราผมจะ search คำว่า Philips เห็นไหม Philips ก็จะมาละ พิมพ์ยังไม่หมดเลย P H I นะ Philips ก็จะมาเห็นไหมครับ มันก็จะเข้าไปในส่วนของ เว็บไซต์ของ Philips อันนี้ก็อาจจะ agree ไปก่อนนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตา อันนี้คือเว็บของ Philips นะ เว็บ Philips นะครับ แต่ Philips ก็จะมีเรื่องของ เราอยู่ประเทศอะไรอะไรเงี้ย หรือจะเป็น global เนี่ยฮะถ้าพอกดประเทศไทยปุ๊บ ก็จะกลายเป็นภาษาไทยหมดเลย นะเราสามารถที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ จาก Philips ได้ นะ add to my brand ใช่ไหมก็คือผม ใช้ Philips บ่อย ผมก็จะ record ตัวนี้ไว้ เอ้ย ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ เอาออกไปปุ๊บ นะเพราะนั้นตัวนี้ก็จะจำ Philips มาไว้ หรือผมจะดาวน์โหลด แคตตาล็อก ผมก็กดดาวน์โหลด เขาก็จะวิ่งไปที่เว็บไซต์ของตัว Philips นะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม Plug in for Dialux Relux ทรี ดี Max Design อะไรพวกนี้ นี่ก็สามารถที่จะใช้ในระบบที่เป็นออนไลน์ หรือจะดาวน์โหลดลงมาเป็นไฟล์ก็ได้ นะลองกดเล่นดูได้ ออนไลน์ก็จะเป็นอย่างนี้ เขาเรียกว่า Product Online Product ออนไลน์ก็จะเป็นแคตตาล็อก แล้วก็เลือกเป็น International นี่ครับ อยู่ตรงนี้ นะครับว่าเราจะใช้ดาวไลท์ เราก็เลือกดาวไลท์หรือเราจะใช้เป็น high bay หรือเราใช้เป็นไฟถนน มีหมด โคมติดผนัง โคมซ่อน โคมฝัง นะโคมโปรเจคเตอร์นะครับ มีหมดเลย แล้วก็มีรูปอยู่ข้างล่าง ให้เราเลือกใช้ อันนี้คือลักษณะของการเลือกแบบออนไลน์นะครับ แต่ประเด็นก็คือมันมันอาจจะมีโคม หลาย ๆ รุ่นที่มัน มันไม่ได้อยู่ในบ้านเรา อันนั้นคือประเด็นปัญหานิดนึงในส่วนของการเลือก product ผลิตภัณฑ์โคมนะครับ เราควรจะเลือกโคมที่ สามารถที่จะนำมาใช้ กับงานจริงได้นะถ้าเป็นไปได้นะแต่ถ้าเป็นไปไม่ได้เราก็ใช้การเทียบเคียง นะครับการเทียบเคียงแต่การเทียบเคียงก็ก็อย่างว่าแล้วครับก็เป็นการเทียบเคียงเนาะ เพราะฉะนั้นค่าการกระจายแสงหรืออะไรต่างๆมันก็จะมีความแตกต่างกันมุมกระจายแสงก็จะมีผล ไอ้ลูเมนมันอาจจะเหมือนกันถูกไหมลูเมนของหลอดไฟนี่มันเท่ากันก็จริงแต่พอมันไปใส่ในโคมปุ๊บ ความบิดเบี้ยวของลำแสงการกระจายของมุมของแสงเนี่ยมันก็ต่างกัน นะครับอันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้แยกประเด็นระหว่างหลอดไฟกับตัวโคมไฟหลอดไฟให้ลูเมนออกมา ซึ่งหลอดค่าน้ำมันวัตต์เดียวกันยี่ห้อเดียวกันอ่า มันก็จะได้ค่าลูเมนเท่ากัน แต่พอเอาหลอดตัวนี้ไปใส่ในโคมปั้งโคมมันก็จะทำหน้าที่บิดบิดลำแสง กระจายแสง ตามทิศทางต่างๆนะครับเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้เราต้องหา Database ของ โคมไฟที่เราจะใช้จริงๆนะ มาใช้นะอันนั้นคือจะได้ได้ประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ หรือเราจะกลับไปดาวน์โหลดก็ได้นะซึ่งจริงๆแล้วผมก็ดาวน์โหลด plugin เอาไว้ กดดาวน์โหลดเนี่ยก็จะเข้าไปดาวน์โหลด plugin ของของตัว Philips นะแล้วก็เลือกที่เก็บ นะซึ่งตอนนี้เราเราอาจจะยังไม่ได้สร้างห้องแล้วก็ ยังไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของการ เลือกโคมไฟนะครับอันนี้ก็คือผมดาวน์โหลดมาแล้วมันก็จะไปทับมันเดิม ซึ่งตรงนี้ก็คงยังไม่ดาวน์โหลด นี่ กลับมาที่ตรงนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าอยากจะเห็นทั้งหมดก็กดตัวนี้ไป ยี่ห้อทุกอันก็จะขึ้นมานะครับมีหมดเลยนะครับเยอะมากนะครับเยอะมากผมไม่ไม่ได้นับเนาะว่ามีเท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดไฟล์นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดยี่ห้อ นะครับทั่วโลกเห็นไหมครับอ๋อ อาจจะเลือกเฉพาะเอเชียได้ไหมน่าจะมีนะครับ นี่เอเชียนี่อันนี้ก็เป็นยี่ห้อทางเอเชีย China เฉพาะจีนอันนี้เฉพาะยี่ห้อของประเทศจีนก็มีหกสิบห้ายี่ห้อละ ไทยมีไหม Thailand Thailand มีหกสิบสามเออหกสิบสามนะฮะ เนี่ยครับเพราะนั้นถ้าเกิดเราจะเลือก เราก็ลองอ้างอิงที่มันสามารถที่จะหยิบมาใช้ในบ้านเราได้ นะแต่หลายๆยี่ห้อผมก็ไม่รู้จักนะนี่ต้องออกตัวนะแต่อันนี้ผมจะคุ้นๆหน่อยก็จะเป็น Eve ใช่ไหมฮะ Eve Philips อย่างเงี้ย นี่ผมสามารถ add เข้าไปได้นี่เป็นภาษาไทยเลย เว็บไซต์ของ Eve นะครับมีราคาให้ดูด้วยนะครับก็คือเป็นเหมือนก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของของแบรนด์ของผู้ผลิตโคมไฟหลอดไฟ นะครับ Linkman อันนี้ยังพอคุ้นๆหน่อยนะอาจจะคุ้นตาอยู่บ้างนะครับ มี Osram ไหม Osram ไม่มีเนาะ Panasonic เห็นไหม Panasonic Panasonic ก็มี ปุ๊บผมก็ add เอาไว้ นะอันนี้แล้วแต่ พวกแบบเนาะแต่ละคนนะ Opel อย่างเงี้ยอ่าอันนี้พอคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือก product ที่มัน สอดคล้องกับการใช้งานในในบ้านเราได้นะก็มีหลายแบรนด์นะที่ที่ที่คุ้นๆอยู่อ่า Sylvania นะครับ Sylvania ก็อยู่ นะครับผมก็ add เข้าไป สามารถเลื่อนดูได้นะตัวนี้ปรับแต่งได้นะครับ นะฮะสไลด์ลงมาได้ เพื่อจะได้เห็นตัวแบรนด์ ปรับปรับเขาเรียกว่าปรับช่องว่างของของช่องได้ใช่ไหมครับ นี่อันนี้ product ในบ้านเราก็มีหลายตัวอยู่ นะครับ ช่วงหลังๆก็ ดีไซน์ lighting ไม่ค่อยบ่อยนะฮะแต่นี่ก็ต้องสารภาพนั้น product บางตัวอาจจะมี มาเข้ามาใหม่เนาะ อันนี้ก็เห็นตัวโลโก้แล้วก็เออบางตัวก็คุ้นๆตาบางตัวก็เอ้ยมาใหม่ๆก็มีนะครับโดยเฉพาะแบรนด์พวกแบรนด์จีนอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมก็จะเห็นพวก ซิมอนอะไรเงี้ยเป็นแบรนด์น่าจะเป็นแบรนด์ของจีนนี่ จีนหรือว่าเกาหลีนะ น่าจะเกาหลีจีนนะน่าจะจีน แอล เอ็น แอล ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของตัวแบรนด์นะเราก็ปิดตรงนี้ได้หรือมากดตรง Start แล้วก็กลับมาหรือจะกดตรงนี้ก็ได้ นะก็กลับมาที่แบรนด์หรือจะดูทั้งหมดแล้วก็ไปเลือกดูทั้งหมด แต่ถ้าให้แนะนำก็พยายามแนะนำที่เป็นแบรนด์ที่อยู่ใน หมวดที่เป็นของไทยใช่ไหมเวลาเราเลือกเสร็จแล้วก็ พอที่จะพอจะหาได้นะครับแต่ถ้าเราไปเลือก ออไว้มันก็โอ้โห ใส่ไปในแบบแล้วหาซื้อไม่ได้มันก็จะจะเสียเวลาในการออกแบบนั่นเองนะครับประเด็นอยู่แค่นั้นแหละ แล้วถ้าเป็นไปได้เราก็เลือกเป็น reference ของ สินค้าที่ อ้างอิงในไทยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ show only brand with Lumide model นะลองกดเล่นดูได้ ก็จะมีความแตกต่างเกิดขึ้น อันนี้เป็น refresh นะ refresh ใหม่ อันนี้เป็น membership brand name นี่ brand name นะ อันนี้เลือกตาม brand name อันนี้เลือกอ่า เรียงตามเขาเรียกว่าเรียงตามวันที่ที่ร่วมนะอย่างเงี้ยเห็นไหมตัวนี้ก็คือเป็นแบรนด์น้องๆใหม่ที่กำลัง เข้ามาร่วมกับ Dialux นะเพราะนั้นผู้ผลิตโคมไฟต่างๆเขาพยายามเอาตัวเองเข้าไป อยู่ในซอฟต์แวร์ตัวนี้ลิงก์ตัวนี้ให้ได้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับเวลา ที่ผู้ออกแบบนะครับ จะมาเลือก ในการออกแบบ นะครับ จริงๆในส่วนของเว็บไซต์ของ Dialux เนี่ยเขามี ช่องทางที่ ให้ผู้ ชำนาญโปรแกรมนะหรือเราจะเป็น Lighting Engineer นะถ้าเป็นเมืองนอกนะเขาจะมี Lighting Engineer มาลง ลงประกาศนะลงประกาศพร้อมค่าจ้างเออเป็นแบบนี้นะครับ คนนี้ค่าจ้างกี่ยูโรต่อชั่วโมงอะไรเงี้ยจะเป็นหน่วยยูโร นะซึ่งในเว็บของ Dialux จะมีในหมวดนี้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นผู้ออกแบบหรือ Lighting Engineer เนี่ยเขาก็จะมา เลือกผลิตภัณฑ์ เพื่อนำไปใช้ในการ ออกแบบแสงสว่าง นะแล้วเสร็จงานก็ว่ากันไปในเรื่องของค่าใช้จ่าย นะครับอันนี้ก็จะมีช่องทางแบบนี้ในเว็บด้วยนะก็ก็เข้าไปนั่งดูในส่วนของเว็บของ Dialux ดู ก็เห็นข้อมูล ที่เออมัน มันแปลกตาดีนะที่บ้านเราไม่ไม่ค่อยเห็น นะครับ มันก็เป็นเรียงตามประเทศ เรียงตามวันที่ ที่เขาเรียกว่าที่ joining ใช่ไหม เนี่ยครับตามปีเลยใช่ไหมสองพันยี่สิบสองอันนี้เป็นแบรนด์ใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เข้ามาอีก หกแบรนด์นี้เป็นไทยแลนด์นะฮะใช่ไหมครับ ฟิลิปนี่นานหรือยังฟิลิปน่าจะนานละนี่เห็นไหมหนึ่งเก้าเก้าเก้านะอันนี้เป็นแบรนด์แรกๆที่ร่วมกับ เข้ามา จอยกับ Dialux นะซึ่งพวกนี้ก็ต้องมีฐาน Database เพื่อมา support ซึ่งกันและกัน นะเดี๋ยวเรา create ห้องแล้วเราก็จะมาเลือกแบรนด์พวกนี้นำไปใช้กับงานที่เราจะออกแบบกัน โอเคครับวัน อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราก็จะเริ่มสร้าง ห้องแล้วก็เราก็จะเลือกโคมไฟกัน นะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้สร้าง คลิป การสอนนะครับแบ่งปันนะสอนฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอย่างนี้อยาก เรียนรู้ใหม่แค่นั้นเองนะครับ ถามใจตัวเองนะครับว่าความรู้ มันมีอยู่นะเปิดใจ ที่จะเรียนรู้แค่นั้นเองนะครับพบกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ